ชุดที่คุณแอนโทเนียใส่ชุดราตรีสีฟ้านี้ ตกลงเนี่ยฮะ ใครเป็นคนปัก ป้าเป็นคนปัก หรือดีไซเนอร์เป็นคนปักกันแน่ โอ้โห ดูสิแหมเกือบจะดราม่าแล้วไหมล่ะฮะ ในการประกวด Miss Universe ในปีนี้นะครับ แน่นอนนะครับ นี่คือผู้เข้าประกวดที่แหมถือว่าเป็นตัวเต็งคนหนึ่งเลยนะฮะ คุณแอนโทเนียโพซิ้วเนี่ยนะครับ เธอก็สวมใส่ชุดราตรีสีฟ้าสวยมากๆนะครับ ชุดนี้ได้ดีไซเนอร์นะฮะ เป็นคุณชูเกียรตินะครับ มาออกแบบมารังสรรค์ชุดออกมาได้สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ชุดนี้นะฮะเป็นชุดคอนเซปต์ที่เขาบอกว่าสวยทำนะฮะสะกดตาเลยนะครับ คุณชูเกียรติเนี่ยตั้งใจนะเอาผ้าไหมปักธงชัยของโคราชเนี่ยนะครับ ที่เขาได้รับการขนานนามว่าวิจิตรหัตถศิลป์คู่แผ่นดินโคราชเนี่ยนะครับ มาถ่ายทอดลงบนชุดนี้นะครับ งานปักงานเย็บทุกสิ่งอย่างมันดูลงตัว มันดูสวยงามไปหมดเลยทีเดียวนะครับ หลังจากคุณแอนโทเนียใส่ชุดนี้ไปนะฮะ แล้วก็มีสื่อเนี่ยมาถ่ายภาพไปครับ ปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์ บอกว่าป้าภูมิใจกับผลงานของผ้าไหมปักธงชัยมากๆ เลยลูก ถ่ายทอดออกมาได้สวยมากๆ ป้าเป็นคนปัก ป้าชอบผลงานนี้มากๆ เฮ้ย เอาแล้ว เอ้า มันดีไซเนอร์คุณชูเกียรติไม่ใช่เหรอ คุณชูเกียรติก็ตกใจเลยทีเดียวก็ถามบอกว่า ป้า อันเนี้ยเป็นทีมงานของหนู ทีมงานของหนูเนี่ยเขาเป็นคนปักเขาเป็นคนเย็บเองเลยนะ ก็บอกว่า ไม่ ป้าเป็นคนปัก ไม่ใช่ ทีมงานหนูเป็นคนปัก ป้าเป็นคนปักธงชัย อ๋อ ขอโทษ เข้าใจผิดแม่ <laughs> เกือบจะดราม่าแล้วโธ่มาคนละปักกัน ปักธงชัยกับปักเย็บปักถักร้อย คนละอย่างกันนะครับเนี่ย โอ้ย